อ่ะวทักทายเชิญทุกคนพี่น้องสบายตีตอนเช้านะตอนนี้เปไม่ได้ยุติชีสทุกคนเพราะวจะไปทางมาห์ก็เลยกบกบุกทางมาเพราะว่าตอนมื้อค่ำนี่เทาไปุ่นห่ำก่อนไปบ้าหอด่นห่ำเพราะว่าตอนมื้อใหม่เห็นหมู่ทุกตเตะอยู่ที่เลาะโลกหมดแล้วเพื่อนฝนตกตลอดนี่บางทีมันเท่ากบกุกอยู่ทางหลวงเลยทางมาเลย

เอเลล๊ะไรลง14กูละฝนยาดเม็ดลงมาแล้วทุกคนเลยหลังยอ้เครื่อหมดนุงแนวแล้วะไมไปแนะล้วฝตกลงมาละฝนรับทางรถนี่อ้านั่นเลยกลัฝนเช้าทุกคน แข่งฝนตายไปไ,ไ,ไ,ปไปล้วตี้ฝนชาที่นู่นยังไปไปรีผฝนนอยนึงทุกคนผลกัดตกแห้งตรวบัท,ทบิทนะตอนนี้มื่อหลังฝนเปิดปล่อยออกไปเลยเพราะว่ามันคอนใจแจ้งนะชีโมกปลายนะอยู่หัวหงเติม์พวกนี้นะห้าโมงกับแจ้งเลยนะ ไปไก่ที่ไหครันี่ฝนจะตกลงมาแหง้งเลยทุกคนวันนี้นะติดไปต่อหรือขึ้นวันนี้เหรอบอดกันอยู่ก็คือยนี่บอดน,นะไม่ได้ไก่พ่อประมาณอยู่ร้อยเมตรเลยล่ะ <c oughs> ตกนักเลยฝนวันนี้มะลีดต้นต้นบกนี่โอ้ฝนนี่ม่นข้างนานในม่านฝนมีมาแต่เธอเลย โอเงเลยเข้อยู่ข้างผลมุงก้อนทุกคนนะต้นกระบกกันแหละประมาณชิบมาทีแต่มันบ่เช่าละ่ะกลับคืนมือบ่อนโอ้ยมันจะแจ้งให้กระติกแต่มันแจ้งก้อนนะนะจไปเชื่อ,อกระบกกระบกเตอร์วย ฝนตกห้ามลงตลอดแทนบิดก็เยอะวายอัตบอนอ้อแล้วกับพดีฝนห้อยลงมากซึ่งซึ่งประมาณชิบมะทีเนี่ยเจ้าก็จะตกบ่อยมาเอาประมาณร้อยเมตรตกมาแห้งเลยไปหโซนตากองไม้นี่ก่อนฝนก็มันเริ่มเจ้าในตอนนี้เลยอยลงคอยลงเลยไปโตกับเป๊ะแท้รถขอดุกนะเฮาไปได้ขอดุกนะขากับเป๊ะรถข่าดุกนะ ผลเนีกอย่างค่อยไปก็เราก็ย่าสิทสิ์ละขึ้นมาบอนใช่ละบมดเช่างายนะถ้าผลเช่าคักก็ยังไปบาดเลยลุกมาจะโลดป่ะย่าแหละตนองดีอย่างหนึ่งฮะเราจะถ้ามันยุดคักก่อนมัวที่พักก่อน หมดแขมก็กลบแบบนี้แะเปยะไรตืมไปโอ้เปะอะไรเชื่อเปะวัดยางไฟมันแหงว่าไม่มีเชื้อนุ่งเลยสึงไฟเลยุ่นกระโตกลงมาตลอดโอ้ยลึกเลยดียกินโอ้ ไปมาโมบุลคนเงงเงๆก็เกอาเอ้ยแล้วบาทเดียวเดินไปทาะโอ้ไปแลวก็ปิก็ได้เลิ่รพ้าผูเช้าทุกคนเลยโน่นพาจลิกกพ่อผ้เชาแล้วองยตพอนนี้กะโกรเลย บาทดนี้ก็แจ้งคักนะ่ะฝนกาถือว่าทลายคักก็ยังไปป่อยคือเกาอยู่แต่ทางทีมงานก็พยากันอ้อมมันเลยแต่คอ่คอยก็จะได้อ้อมไปแล้วบาัดนี้นะจัก <c oughs> มวัดฝนย่้นมีแต่บอไปผนแห้งอยู่บร่ำเลยแต่คนเลยไปแต่คืนชีโมงว่าฝนประเดียวอยรอไงมาฮอตนะ <c oughs> นี่ผลหม่แล้วทุกคนปุ๊บ ระอุกอุกไว้ละไปไหนวะมีผลเก็ผลนี่ที่เราคื้นะี่นี่ผลมากกระโดยไไไปกับเป้นี่ <c ười> โอยผลกร,กระโดยกระ ลาเใร็จแล้วว้าขนนี่โอหายิงหมดเลยตกบนนลดตอนนี้ก็ยังวิชายไปเลย,ยต่อเจ็ดโมงสี่แป <Hello, S 2> ดอยู่ฮัลโหลขนนะเที่ยวเอาไปฮักออหน่อ,นอไม้เท่า้รทุกคนหน่อไม้เที่ยวฮักชุดก่อนทำโมเม้นท์นะวัน4ีฮาดงนี่แหละ แต่ก็มือหาหนึงเขา้าดึงน้ำทาชุ่มงานเท่านั้นหลยไม่ได้ด้วยฝนตกเข่าทางนั้นเาขาก็ามาแล้วฝนตกนี้นะเขาไปาวิ่งด้วเข้าป่าชวงพยุเขา้าบกแบบนี้เลยลืมเบิ่งข่าวเลยทาอช้อนมาแล้วฝนเบิ่งแล้วฝนใกล้ม็ดละหกสิบอร์เซ็นนึงวะสี่สิบห้าสิบหกสิบฝนโอ้ยแล้ว นี่แต่เขาคนเราพ่นตายก็ไม่ได้คือพุน้ำได้แต่พ่นนิ่ไปก่ายคังงอตะบ่อนพ่นจากโมเลกงอ,อกตะบ,บอ่อนพ่นจากคือค่อยเลยมีพ่นก้าพ่นนี่เราไปจัดนจนนนเนี่ตัวนี้ทำมันขยุบนี่หานี่ได้กินไหวรถนี่วิวจุกจกเน,น,น,นื้อไม้อะไรสามดูขอหนึ่งอันอื่นอันอื่นไม่ได้กินย้อนฝนตก นี่เอาไมน้นี่เอาไมก้กระตนุตนตกเงาๆเลยควายขึ้นมาทุกคนช่วงนี้อยู่พีนะ <tôi> làm đốm đây ngái này nè chọn luôn mới phải không mang nghe phần đấy đi tốt rồi cái đây tốt hơn mất chị tốt lại thứ tốt thứ gì hơn hơn đây độc nó ngào đi không mình chốt nhá cứ có bê thứ mà thôi con ơi ô đồ rồi đi cho ai đây ได้หลายโดง่งนะทุกคนนี่แต่พักเพิ่มอีกประมาณห้าโดงพออ๋อที่พักเรียบร้อยทุกคนบัดนี้ไปนะเดียวคือเขาวาไปตัวบรบทแต่พักเอาน,นอไม้นี่มากินแลอยู่แปดโดง่งออไม้ก็ได้ถือมาได้เอาลายก็ได้นี่ก็ถือมาย่าเอเถอะแปดโดงเดียวดังไฟ หนึ่งเข้ากะแต่ถ้าค้อมบังอยู่หน้าทีมงานเลยทุกคนเลยอ่านบาได้หน้าทีมงานกะต้นไม้นี่ครับใกล้พอได้มื่วานนี่แหละน,น,น,นี่กินเมื่อคืนนี้เพลิงหนึ่งเมื่อคืนนี้แค่ท่านก็กินมามดนี่ยังกระเพลิงหนึ่งไปตัวดี้ดีจีนหยาบคักขนาดเลยกินจนไม่ได้เท่าแล้ว น้อยง่ายกูมูทุกคนใบกับขาวทีว่าน้ำไม้เนี่ยกันต้มไปกัเป็นชีอิตหอยนามี่หละบุแต่งของกินดูง่ายอันนี้ห้ามกีผ้าเลยอันนี้ผ้ายังมันบาจืด ใหญ่พวกนั้นอย่เป็นซีจีมใบแล้วทุกคนห,หลายเติบเสื้อโมอเลยป่ะ่ปชุดมช้ำใหญ่พวกนั้น ต้มเียงหงเงินเลยหน่อยเลยเดี๋ยวต้มหน่อไม้เจียงหึเงก่อนยังนึงเข้าทุกคนเลยต้มหน่อไม้ประมาณชั่วโมง,งไไนึงก็ได้จะจืดแต่จะจืดร่วชั่วโมงนึงก็กกได้เพราะน่อมไม้มันแก่กแล้วคือตอนมันเป็นปลายเลยเป็นปลายนี่เป็นนอาวานเลยต้นมน่าเดี๋ยวก็ชุกเลยนี่งมันขึ้นแล้วมันอยู่ขึ้นเหีเห่ยวน,นี่ นี่มอเอาไว้ก่อนทุกคนเป็นสีนี่เลยมันเาต้มนะต้นไม้นี่นะขันเชื่อมมันนึงนลพผัดมันปูนนปูนเชื่อเข้ายังขบอยู่น้อยนึง สุกยังตมใหม่ตมประมาณสาวทีจะจุดพักเขายังเขาอ้อยเหมืได้ยังอยู่บองมันมันปูดเทุกคนเลยมันปูขึ้นมาเลยหายขึ้นแล้วเาเอาก็สอบนี่กึดทุกคนเลยเดี๋ยวยังสลิกนะ

มีเสอแล้ก็ได้น่าจะพ่อแล้วเข้าก็ได้แต่หึงเลยอืน่าจะเปื่อยแล้ว สายต่อไปนี่อันนี้เลยซอยซึกอ่ะเปล่าเลยนี่ทางคึดมมาเนี่ย เขาก็ชุกกับทีมงานแล้วถเรามาจะกดไอ้นี่เสียงขอเจ้ายิ่งายบาทจกดหน้าจะได้เนื่อเขบ่สิบเอ็ดสิบสองโมงจกดเผ่านเกทพนมาแล้วอมานี่เนาะสองเต้มเธอกดเอาไม่งก่อนงเอาองแต้มนี่เธอเธอตัตนี้นี่กะ ช่วยนี่ช่วยนี่ังจช่วยยาชื่ออขาดยได้กินนี่เนาะตั้งแต่บ้านของสอนมันไปยิมมอโเนาะ็นบาลยก็ได้ยินพิ่นยิงอยู่แถวจมปัดนี่ทุกคนยังใช้พุ่นเลาะลงไปตื้อ่งแต่ไม่ชามท้อนผู้งเนลงเมานนั้นอืมขอตัวใหญ่เ้ยเนาะตัวใหญ่นี่ยมันชุดลายแถวบ้านคอยมีแต่ข้อนี่ร้อยเปอร์เซ็นตเลยมีแต่หะอนี้ อกอแดงนี่มีมีแนตะ่ก็เหาะแจกแบบก็เหาะไปเร็วอยู่ภูเขานะมีมีไปบนเขาเนาะเคยกินก็เหาะอะไรหมอนี่โคก,กินเนาะลาบก็พักกับมีมีก <c oughs> ับต้น่อไม้เลยอิดคักกับต้นไม้อะไรจืดคักแห่งอิดคักน้ำดีอ้ยวอนบอก

งอหน้าดอนอตอนนี้นี่13โมงทุกคน,นเอ้ยข้าซอนยังไม่ได้กินเลยถ้าบักสอนพอนไปยืมมาอีกินนี้ก็ตกได้ครับเปนมาเึ่นมาเป็นลุงไปหาเห็ดการชาดพุ่งละพุ่นเนาะไปหาทุมงานโหน้าดองพุ่นเนาะเก้าแกว้ว

พ่ออย่งหมูกะพ่อหมูดินหมูแม่น่างหมูนะเฉยเจ้าดินหมูย่างตามภาคดิ้นบ้างหมูพอหมูพอเจ้าเห็นพ่อหมูหมูมันซาพี่โตแล้วหมูน้อยพอเช้านี้น้าย่างมาตามทางย่างมาขึ้นนี้ดีเลยขึ้นี้ตอน้อยโมงนี่ย่างมาเลยเลยมากินเวทโนกินเวทไม่เห็นนะให้กินเบพ้อโคกห้อยแล้วเพิ่งกัดในนกกระเซีวสองตก็เล่นตัวหนึ่ง มาเลื่อนคอยแล้วนี่ก็ได้นี่ผัดเกตเพิ่นสองตัจุ่มน้ำเอาวิธีนี่ก็ถอนง่ายแพทย์หมอเพิ่นแนะนำมาแพทย์เข็มเพิน่นแพทย์นั้นบอกท่านเป๊กอะไก็ห้องไต่งแต่มากอันนั้นอันอันเอาให้เตะไปเอามาแตกงเลยที่เป็นแกได้ติชเชอร์มีสามที่โตราเดียว แต่ป้าแตงวืดเพอมีมีมาแตงนีมีแต่ป้ามแต่ป้าแตงมาดดอกเป็นบ่เป็นเฮ้ยน้องเป็นเปนบ่มันจะทำลายม้ลายเลยไม่เต็มเลยงานเต็มพืชอยู่มนะปลายนทบันดีลเต่งกันันมันพ่ไมเนาะตะคักกะรปูเลยะเปดเตอยู่ ไปืุอคืน่มไหโมไฮเพ่ออยู่ทำรรนาพี่นะไปคัาคณะโกคไปปัะจจพัน์ไปไม่คือใครนงี้ยเลยเขาไปไคขคนหละจางนี้เอา,าเอานันนกควานั่นไ <c oughs> หคคนก็มาทางพีบรยียาตต๊ล้วผลไม่มดคักละล่มละยากับมันล่มที่ขึ้นเดี๋ยวนี้ออกอย่า มันไปกันไม่ปลาไก่ลเลยมันอยากอ้อยมังเก่านะแทนนั้นมันรุดอยู่ถึงจอบอี้ถึงมอญมูแล้ว่ยถึงเห็นมิชาไปนะไปนี่มันก็ซึ้งห้ามนำไม่ได้ถึงห้าวไปแล้วป้าจันทร์เออไปมันไปอันเป็นปลาจะพัดมันไปอันเลาะไอ้พุ่มหมูนนะเลาะไปเชื่อบนป้าแตงคนรอเนี่ยมันรุดก็เห็นเลนดุกนะนำทางน็ทายไปเรื่อยทางนะ ประทับทางควายนะเป็นพ่อโทวดาไงก่อนนี่มูกรุดุยุ่งหมูนะเอาที่มาอี่าเมื่อวานแล้วกันเหาะกีนแล้วทุวกคนตันเกตเป็นมืโคกี่นก ฟันนุ่มน้อยเล่นเลี oh, dear, mm ้ยงใหญ่เพื่อมีอาเห็นกับมีอาวมีเยอะถ้าช่วงเขาไปัดเห็นนะปะเออไปได้จุดมีได้ปลาเห็นนะฮะดักเลยอมเห็นนะมาใหญ่ป้ะไม่มีร่องไม่มีางอ้โหคนตัวคนเลยตักมัดไปเดียวเลยเโคกตัวนึงนะเโาะนะของกัาบกันเอาไหม้อาไม้ฝรั่ง không, không <laughs> mà, chỉ 9, 6, 8, 2 giờ, chỉ 9, 6 là. là này. Cái ừ. nói được, nó tốt nữa mà Nói nó mới phát nữa ừ. Năm năm đấy

S <S นี่หาย,หาย,ย,ายขึ้นแต่ป่าอือหายหายจะพี่แลโทรแต่ขึ้นแต่ป่านั่นป่าเหมือนอะไรไ่นอะมาต้นหาว่าตะเข้าวพ่นนี่คือดียดงานบ้านนีดนน <S <S 2> <S 2> ายแล้วนี่หนึ่งกระปีงไว้นกเกาะตัวหนึ่งถืกอได้โม่เชา้าไปละแต่ตอนนี้มือขึ้นใหม่แล้วโอ้โหดีกินข้าวย่าสามโมงทุกคนสิบห้าโมงพอดี ลึกาากินข้าวเสานี่รก็ได้เอาคลิปนี้ก็มีผู้ไลายทุกคนเด้ไปหาลัดเสากับไ,ได้เพื่อทุกคนคอยก็ได้ได้แต่ผลกับหน่อไม้เอาจะได้ขอจบลงนี้เลยขอบคุณทุกที่ที่เขามาติดตามครับชมคลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนพราะเดี๋ยม่เลือก็ขอบคุณทุกที่ที่บีบซี่บอกคำพูดชนะนคอยและเอาไปก่อนบ๊ายบาย